สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน NineMeow นะครับเล่นไดเมนก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับไดเมนนะครับผมก็มาที่ไดไลเนอร์นะครับตัวแรกก็ไม่มีอะไรครับบวกชิวหมื่นแล้วก็เปิด7หาเกรด3ครับใส่4ไปปุ๊บ ต่อไปเป็นไดสลัดนะครับไดสลัดก็ไม่มีอะไรครับเข้าโซบวกหมื่นบวกไดแค่นั้นเอง ใส่4ใบเหมือนกันไม่มี อันนี้แล้วก็ตัวท้ายก็จะเป็นไดอาร์มนะครับไม่มีครับมือฝั่งตรงข้าม10ใบก็บวก30,000โอ้ยง่ายง่ายง่ายไป
ไดอาร์มวัเด็กแคท
ต่อไป อ่ะเป็น
<laughs> นั่นไดอาร์ม
ไดเจสนะครับ ไดเจสไม่มีอะไรเลยใส่2ใบแค่เก็บเกียร์3เข้ากล่องแล้วก็บด ต่อไปเป็นตัวของไอ้นี่เลยไอ้คิงการ์ดชิล20,000นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นไอ้เกียร์มากกว่าเราต่อไปเป็นไอ้นี่เลยแกวิสดอมก็ counter charge ครับตอนตี counter charge ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
มึง คืนคอร์ส
คิงคอร์สอันนี้ก็รู้ๆแล้วเราเร็วก็คูณ2แล้วก็บวกคี
ทำไมถึงเลือกใส่เราเร็ว V มากกว่า D มากกว่า G เหรอ
จีไม่ได้ใช้
เพราะว่ามันตัวทับกับไอเทคของนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคแต่นี่
อันนี้ก็ตอนแรกมันควรจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แต่ไม่มีเพราะว่ามันเป็นซีดีก็เลยใช้เป็นนี่แทนเปิดเจ็ดหาที่3อ่ะอันนี้ก็ฮีโร่อวกาศแกนไซส์ก็มาหาเกรด3เหมือนกันเพราะว่าเกรด3กัน แล้วก็นี่ก็เป็น
ที่เซน
คีเซนเฉยๆไม่มีอะไร
ใส่คีย์เรียนทำไม
เพราะว่าไม่มีโอเวอร์
เอ้า
ก็ได้ซีดี
อ๋อได้คีย์เอาไม่ให้โอเวอร์มาเหรอ
ไม่ให้
ไม่เอาไปซื้อภาคดีเองดิ
โอ้
โอ้โหการตลาด
อันนี้ก็ PG ฮาฟ
คีริงไดครับ
พีไซ4ครับผมแล้วก็เคียโซ1แล้วก็มีสแตนเตะPG สุดเท่3ใบ แล้วก็ฮิวไม่มีฮิวเกียร์3เพราะว่ามึงไม่ให้มาจบ
ส่วนจีอันนี้ตัวเริ่มนะแล้วก็มีควิกชิลมีฟอร์ทูมีที่อะไรฟอร์หนึ่งฟอร์สองเล่นได้หมดเลยจริงๆเล่นได้ฟอร์สองปะ
ใช่
ฟอร์สองมากกว่าส่วนจีโซนก็เหมือนตามในกล่องแต่ละสองนะครับ
ได้
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกเพราะว่านี่มันลิส ตามปกตินะครับลิสคนปกติก็เล่นกันใครก็ใส่เจมกูสองใบก็โง่หรือเปล่าให้เจมกูมือใบเดียวดีๆไอ้เหี้ยมันยาวมัน
ซื้อสี่กล่องไหม
ก็ต้องซื้อที่กล่องแล้ว
ซื้อในกล่อง ซื้อแยกใบจากร้านค้าที่พวก resale ก็มีขายอยู่
หายากมากกล่องละ150
คานี้หายากมากกว่า300โอ้โหพ่อมึงไงเหี้ยก็ประมาณนี้ครับสวัสดีของสุดยอดหุ่นยนต์ตามปกติได้ ไล่เนอร์นะครับ
อีกแล้ว
เป็นเรื่องประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ